ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ สิบสอง มกราคมครับก็เป็นวันเปิดทำการวันแรกของสัปดาห์รวมทั้งตลาดหุ้นไทยนะครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะเปิดทำการซื้อขายกันนะครับไปดูภาพของการลงทุนในวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะที่ยุโรปและก็สหรัฐอเมริกานะครับที่สหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่าดัชนีเมื่อวันศุกร์นั้นปรับลดลง ทั้งหมดเลยนะครับโดยดาวโจนส์ก็ปรับลดลงไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ จุดครับ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่ NASDAQ ปรับลดลงไป สามสิบสองจุดหนึ่งสอง จุด ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับลดลงไป สิบเจ็ดจุดสามสาม จุดครับ ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับลดลงทั้งๆที่ตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับหรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนธันวาคมซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญที่นักลงทุนเฝ้าจับตานะครับปรากฏว่าแม้จะมีการเปิดเผยนะครับว่าตัวเลขเดือนธันวาคมนั้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น สองหมื่น สองแสนห้าหมื่นสองพัน ตำแหน่งงานซึ่งสูงกว่าที่คาดการรวมทั้งอัตราการว่างงาน ก็ปรับลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ห้าจุดแปด มาอยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สูงกว่าที่คาดการว่าจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประทานโทษครับต่ำกว่าที่คาดการนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่านักลงทุนกลับไปให้ความสำคัญกับรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงทำงานนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเดือนธันวาคมนั้นลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ ยี่สิบสี่เหรียญห้าสิบเจ็ดเซนต์ ต่อชั่วโมงนะฮะตรงนี้แหละครับก็ทำให้มองว่ารายได้ของคนอเมริกันคงจะปรับตัวลดลงแล้วก็อาจจะไปมีผลต่อเรื่องของ การบริโภคหรือว่ากำลังซื้อนะครับก็เลยทำให้ดัชนีดูจะมองไปในทางลบรวมทั้งค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงด้วยนะครับ ส่วนยุโรปครับก็ต้องเรียนว่าเมื่อวันศุกร์นั้นดัชนีก็อยู่ในแดนลบเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปิดตลาดก็ปรับลดลงหมดเลยนะฮะฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนครับปรับลดลงไป หกสิบแปดจุดแปดสอง จุดครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัคเยอรมันนะครับ ลบไป หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดครับ หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ปรับลดลงด้วยนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง จุด หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะฝรั่งเศสก็ค่อนข้างจะหนักนะครับเนื่องจากว่ามีสถานการณ์เรื่องการกราดยิงสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ชาลีเอบโดด้วยนะครับก็ทำให้ความหวาดวิตกเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์อาการก่อการร้ายนี่ก็ปกคลุมยุโรปแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ที่ปรับลดลงนั้นก็ปัจจัยสำคัญก็มาจากการที่นักลงทุนเองก็กลับสู่ข้อเท็จจริงนะครับซึ่งปัจจัยพื้นฐานของตลาดของการลงทุนนั้นก็ยังเป็นปัจจัยลบอยู่นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ดัชนีของตลาดหุ้นอาจจะขยับบวกขึ้นมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าการคาดการณ์ว่า อนาคตข้างหน้านะครับทาง อี ซี บี จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเมื่อหมดข่าวดังกล่าวนั้นเนี่ยนักลงทุนก็กลับสู่สภาพข้อเท็จจริงนะครับซึ่งยังเป็นเรื่องที่นักลงทุนยังห่วงใยเรื่องของการลงทุนอยู่นะครับส่วนหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าแกว่งตัวในกรอบแคบนะครับนิเคอิแม้จะบวกแต่ว่าก็บวกเล็กน้อยนะครับ สามสิบจุดหกสามจุด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องเงินเยนซึ่งกลับมาอ่อนค่าลงนั้นก็เป็นปัจจัยหนุนครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับปรับลดลงนะครับ สามสิบสองจุดเก้าหนึ่ง จุดหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นช่วงเมื่อประมาณ เก้านาฬิกาฮั่งเส็งฮ่องกงบวก สี่สิบสามจุดหกเจ็ด จุดครับก็ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกับสเตรทไทม์สิงคโปร์บวกอยู่เล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จุดนะฮะ ส่วนอินโดนีเซียก็ปรับตัวลดลงครับ สิบสามจุดเก้าสอง จุดหรือ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ก็ปรับตัวลดลงด้วยนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดสองหก จุดครับ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ปรับตัวลดลงอย่างนี้ก็คงจะต้องจับตาดูตลาดหุ้นเราแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อวันศุกร์ตลาดหุ้นไทยยังปรับบวกอยู่นะครับโดยบวกไป เจ็ดจุดแปดศูนย์ จุดหรือว่า ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายก็ยังพอใช้ได้นะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับโดยสถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็รายย่อยซื้อสุทธินะครับเมื่อวันศุกร์ ประธานโทษครับนี่เป็นภาพสุทธินะครับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับก็ตกลงว่าตั้งแต่ต้นปีมานี่ต่างชาติขายสุทธิเพียงกลุ่มเดียวนะครับ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทในขณะที่สถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็รายย่อยตั้งแต่ต้นปีมาจนกระทั่งถึงเมื่อวันศุกร์คือวันที่เก้าซื้อสุทธินะครับ ส่วนวันนี้หุ้นไทยจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลและก็ท่านผู้ชมครับผม
ดูทิศทางตลาดหุ้นไทยวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ
ทางไทยพาณิชย์คิดว่าจะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวระยะสั้นก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยดัชนีเนี่ยจะมีจุดรับที่สำคัญคือบริเวณ หนึ่งพัน ห้าร้อย จุดนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นอีกระดับหนึ่งคือ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เพราะว่าจะมีแนวโน้มของการทำกำไร
ครับ
นะครับส่วนเหตุที่จะต้องอ่อนตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยมองว่าสัปดาห์นี้ยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นราคาน้ำมันยังเป็นลักษณะของการปรับตัวลงแล้วก็เรื่องของ ไอ ซี ที จะเป็น ตัวที่ช่วยทำให้ตลาดมีลักษณะทรงตัวส่วนผลประกอบการแบงก์ ไม่น่าตื่นเต้นอะไรนะครับจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวแคบๆครับผม
ครับ
นะครับวันนี้นำหุ้นของ เค-Bank มาเรียนนำเสนอนะครับ เค-Bank นั้นเราเชื่อว่าทางผลประกอบการไตรมาสสี่ถ้าห้าแปดออกมานั้นสินเชื่อจะอยู่สะท้อนสินเชื่อจะอยู่ในระดับ ของปกตินะครับเป็นการระมัดระวังตัวอย่างไรก็ตามเนี่ยการเติบโตของปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นลักษณะของการเติบโตได้เพียงแค่เล็กน้อยอย่างนั้นราคาเป้าหมายที่วางไว้สำหรับตัวของกสิกรราคาวางไว้ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับคำแนะนำคงซื้อโดยรับปัจจัยพื้นฐานจากการเติบโตของ ค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ที่จะเข้ามาครับผม
ครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันนะครับช่วงหน้ามาดูราคาน้ำมันซึ่งก็ยังปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ที่เรียนนะครับว่าราคาน้ำมันก็ยังปรับลดลงนะครับเมื่อวันศุกร์ครับมาดูฮะราคาน้ำมันก็ทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ รวมทั้ง Brent นะครับยังปรับลดลงนะครับโดย ดับเบิลยู ที ไอ ลงมา สี่สิบสาม เซนต์ Brent ลง แปดสิบห้า เซนต์ดูการซื้อขายในระบบอิเล็กทรอนิกส์ล่าสุดนี้ก็ยังลงนะโดยที่ ดับเบิลยู ที ไอ ตอนนี้อยู่ สี่สิบเจ็ด เหรียญห้าสิบหก เซนต์นะครับส่วน Brent หลุด ห้าสิบ เหรียญไปแล้วนะครับส่วนค่าเงินนะครับเช้าวันนี้เงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบเก้า ก็แข็งค่าชัดเจนนะครับเช่นเดียวกับเยนแล้วก็ยูโรนะครับซึ่งก็ดูจะมีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วนักลงทุนดูจะผิดหวังนะครับ ส่วนทองคำครับเมื่อวันศุกร์นั้นโคเม็กซ์โกนะครับบวกไปเจ็ดเหรียญหกสิบเซนต์แล้วดูราคาเช้าวันนี้ยังขึ้นต่อไปอีกประมาณสิบเหรียญนะครับราคาล่าสุดของทองคำก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เหรียญแล้วนะครับไปดูครับสมาคมค้าทองคำเมื่อวันเสาร์ก็บวกขึ้นไปหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำนะครับส่วนเช้าวันนี้ครับราคาที่ประกาศครั้งแรกบวกไปห้าสิบบาทครับก็อ้างอิง Gold Spot อย่างที่เรียนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เหรียญแต่ว่าบาทเนี่ยแข็งค่านะครับก็เลยทำให้ทองขึ้นไปได้ไม่มากนะครับคงปรับไปได้เพียงห้าสิบบาทต่อบาททองคำซึ่งเป็นราคาของสมาคมค้าทองคำวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ